สวัสดีครับ ผมต่อครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโรเล็กครับ
ครับผมวิต้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจอห์นโอเซน
ผมกิกครับหรือว่าเทพกิกจากทีม Beyond
พยายามซ้อมแบบเต็มที่ที่สุดครับ เพราะว่าเป็นชุดใหม่ พยายามรับคืนฟอร์มให้ไวที่สุดครับ
เตรียมตัวกันค่อนข้างมากเลยครับ ซ้อมกันหนักมากทุกวันเลย
ก็ฝึกซ้อมครับบูตแคมป์ทำให้ดีที่สุดครับ
หลักๆก็เน้นคุยแผนเพิ่มอะไรเข้าแท็กติกใหม่ๆ เพื่อพร้อมกับการลุยศึกมาเลเซียครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่ได้ไปกับชุดใหม่ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะเล่นแลนครั้งแรกในต่างประเทศกับเพื่อนร่วมทีมชุดใหม่ครับ
ก็ตื่นเต้นครับ อีกอย่างมันเป็นการขึ้นเวทีครั้งแรกที่ต่างประเทศของผมด้วย ก็อาจจะมีความกดดันเล็กน้อย แต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
คาดหวังว่าจะทำผลงานได้ดีครับ เพราะว่าเราก็ซ้อมเต็มที่ คาดหวังว่าชุดนี้จะทำผลงานได้อย่างที่คาดหวังไว้ครับ
ก็หวังถึงแชมป์นะครับ
ชนะครับ
ก็จะให้ติดท็อป 4 เป็นไปได้ก็อยากได้แชมป์เลยครับ
มั่นใจทุกแมตช์ครับ เล่นนั้นได้ทุกคนได้ทุกแมตช์อยู่แล้ว
ก็เกือบเกือบทุกแมตช์นะเราก็ต้องฝึกซ้อมเรื่อยๆถ้าเกิดเราแบบไม่คาดหวังสักแมตช์เราก็จะไม่ได้สักแมตช์
จริงๆเราเล่นได้ทุกแมตช์ครับ ไม่ว่าใครจะเลือกแบบไหนมาเราก็ชนะเท่านั้น
ก็คงเป็นบ้านเกิดผมนะครับ มิลาด
ก็ฝากติดตามทีม Beyond ด้วยครับ รายการที่มาเลเซียก็จะทำเต็มที่ให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ก็ฝากกำลังใจเชียร์ทีม Beyond ด้วยนะครับที่ไปแข่งที่มาเลเซียครับ
ฝากติดตาม Beyond Esports แล้วก็ติดตามเชียร์พวกเราไปตลอดด้วยนะครับ ฝากน้องใหม่คนนี้ด้วย ขอบคุณครับ